วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ พระประธาน ปลายเกศจรดซุ้ม ระฆังครอบ เนื้อปูนแกร่ง จุ่มลักหนา เก่า ตามธรรมชาติตามกาลเวลา เป็นพระ ที่ดู ว่าแท้ถึงยุค ด้วยตาเปล่านะครับสำหรับพระองค์นี้ เป็นพุทธศิลป์ยุคต้น ที่ใช้มวลสาร เนื้อผงปูนเปลือกหอยผสมผงปูนพุทธคุณ น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำว่าน น้ำมันตังอิ๋ว ผสมให้ มวลสารและเนื้อพระ เข้าด้วยกัน สำหรับองค์นี้ เป็นพระที่มีความสวยงามความเก่า เม็ดดำเม็ดแดง องค์นี้เป็นพระ สภาพเก็บเดิมๆไม่ได้ผ่านการล้างผิวอะไรมาทั้งสิ้น ทำให้พระ มีความฉ่ำ เป็นธรรมชาติ พระองค์นี้เคยมีลูกค้าท่านหนึ่ง มาขอเช่าในราคา หลักพันต้นๆแต่ก็เห็นเงียบไป ก็เลยไม่ได้ปล่อยไปนะครับ อาจจะเป็นที่ เอ่อบารมีของแต่ละบุคคล จะไม่เท่ากันได้เพราะพระนั้น ท่านจะเลือกคน ไม่ใช่คนเลือกพระนะครับ หากท่านใดดูและชอบสนใจ แอดไลน์มาที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง ห้า หรือที่เพจตาต้าพระสมเด็จ ได้เลยนะครับ รับประกันว่าท่านจะได้พระ ตรงตามภาพทุกองค์ สำหรับองค์นี้ บางท่านอาจจะเรียกเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ราคาแบ่งปันกัน ขอบคุณครับ